ศึกษาเรื่องกระดูกหักกันต่อนะคะ รับมือกระดูกหักอย่างมีหลักการปลอดภัยและห่างไกลจากการติดเชื้อให้ได้นะคะ นี่คือหลักการของการศึกษาเรียนรู้ในหัวข้อในวันนี้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะของการรับมือกับภาวะอุบัติเหตุก็ดีนะคะ หรือปัญหาต่างๆจากแล้วทำให้เกิดภาวะกระดูกหักเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ เราจะต้องรู้จักรับมือนะคะ กระดูกหักมีทั้งแบบเปิดและแบบปิดนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันนะคะ เป็นเพราะอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอและบางครั้งอาจรุนแรงถึงขั้นกระดูกหัก คุณต้องเผชิญสถานการณ์นั้นอาจจะเพียงลำพังก็ได้นะคะ หรือคนในบ้านมีอาการกระดูกหัก การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย โดยการไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแบบถูกต้องนับเป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ ดังนั้นการปฐมพยาบาลก่อนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ย มันจึงลดภาวะความรุนแรงหรือเรื้อรังนะคะ หรือปัญหาต่างๆที่จะตามมาได้กระดูกหักเนี่ยเราจะพบได้ในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเชิงกรานหักนะคะ กระดูกกะโหลกศีรษะแตก กระดูกข้อมือหัก กระดูกไหปลาร้าหัก กระดูกซี่โครงหัก กระดูกขากรรไกรล่างหัก กระดูกต้นแขนหัก แล้วก็กระดูกสันหลังหักนะคะ อันนี้เป็นภาวะที่เราจะพบเจอได้ใน อุบัติเหตุต่างๆนะคะ กระดูกหักแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือหักแบบปิดนะคะ เป็นเพียงการแตกของกระดูกที่ไม่มีการฉีกขาดเนื้อ หรือโผล่ออกมาบริเวณผิวหนังนะคะ กระดูกหักชนิดนี้จะไม่มีบาดแผลภายนอกนะคะ ส่วนกระดูกหักแบบเปิดนะคะ เป็นกระดูกหักที่มีบาดแผลเปิดจากผิวหนังนะคะ ผ่านเนื้อเยื่อเข้าไปนะคะ ยังตำแหน่งที่หักโดยมีการมองเห็นกระดูกโผล่ออกมาทางบาดแผลได้เลยนะคะ กระดูกชนิดนี้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ดังนั้นหัวใจสำคัญของการศึกษาเนื้อหาในวันนี้ก็คือการป้องกันภาวะติดเชื้อ จากกระดูกหักให้ได้นะคะ ส่วนภาวะข้อเคลื่อนนะคะ บางคนเข้าใจว่าข้อเคลื่อนแล้วก็ผิดรูปเนี่ยคือการหัก นะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตอธิบายเรื่องข้อเคลื่อนนะคะ ข้อเคลื่อนคือการหลุดของข้อออกจากตำแหน่งปกติทำให้เยื่อหุ้มนั้นมีการฉีกขาดหรือมีการยึด ของกล้ามเนื้อเนี่ยมีการเคลื่อนออกจากที่เดิมนะคะ การที่ข้อเคลื่อนอาจมีอันตรายต่อเส้นประสาทแล้วก็หลอดเลือดใกล้เคียงได้นะคะ ก็สังเกตเอาจากลักษณะ จุดที่เคลื่อนนะคะ แล้วก็รอยที่ปรากฏบริเวณผิวหนังและกล้ามเนื้อต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็การผิดรูปนะคะ ส่วนกระดูกหักนะคะ หรือ fracture กระดูกหักเนี่ยคือภาวะที่มีการแตกหรือหักของกระดูก บริเวณที่หักอาจจะแตกเป็นรอยนะคะ หรืออาจจะมีการเคลื่อนออกจากกันหรือไม่ก็ได้นะคะ บางทีแตกเป็นหลายชิ้นขึ้นอยู่กับลักษณะของการบาดเจ็บและอุบัติเหตุนะคะ นั้นๆว่ารุนแรงขนาดไหน บางทีนะคะถ้า ถ้าไม่ระวังเต็มที่นะคะ หรืออุบัติเหตุมีความรุนแรงมาก อาจจะเกิดความพิการแล้วก็เสียชีวิตที่ในที่เกิดเหตุได้เลยนะคะ แค่กระดูกหักเนี่ยนะคะ หลักการเบื้องต้นในการดูแลกระดูกแขนหักนะคะ ก็คือมีการจัดวางตำแหน่งให้เหมาะสม ในกรณีที่กระดูกแขนหักอาจให้มือเนี่ยยกสูงกว่าข้อศอกเสมอ แล้วก็อาจใช้ผ้ามาผูกสำหรับแขวนคอ ควรเป็นผ้าชิ้นยาวๆ เพื่อให้ระดับของแขนอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม หากไม่แน่ใจว่ากระดูกหักหรือไม่ให้สังเกตอาการปวด อาการบวม สีของผิวหนัง รูปร่างของอวัยวะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากปกติหรือไม่ ทางที่ดีที่สุดควรโทรติดต่อสถานพยาบาลใกล้เคียง และไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเอง เพราะอาจทำให้เกิดอาการหักรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะคะ ควรรอให้รถพยาบาลเนี่ยมาก่อน แต่ในกรณีที่อยู่บริเวณจุดที่เป็นจุดล่อแหลมอันตรายก็อาจจะต้องขยับ หรือเคลื่อนคนป่วยเนี่ยออกจากจุดนั้นให้ได้ก่อนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะ ทั้งตัวผู้ช่วยเองแล้วก็คนที่ประสบอุบัติเหตุด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีการเคลื่อนย้ายที่ผิดวิธีก็มีผลเสียหายตามมาเยอะแยะ ดังนั้นการรู้หลักการของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากจุดอุบัติเหตุ จึงเป็นส่วนสำคัญนะคะ เดี๋ยวจะได้กล่าวแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ต่อไปนะคะ อาการกระดูกหักและก็ข้อเคลื่อนก็จะมีอาการเจ็บปวดนะคะ บวมแล้วก็มี บริเวณที่หักหรือข้อเคลื่อนนั่นชัดเจนเลยนะคะ ว่าปวดตรงจุดนี้บวมจุดนี้นะคะ สีของผิวหนังรูปร่างของอวัยวะนั้นๆ จะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างจากปกติ และไม่สามารถเคลื่อนไหวบริเวณนั้นได้ เคลื่อนแล้วเจ็บมากนะคะ แล้วก็มีการหดสั้นของอวัยวะ เช่นแขนหรือขาระยางอื่นๆนะคะ นิ้วต่างๆนะคะ อาจคลำพบปลายหรือหัวกระดูกที่เคลื่อนหรือหักออกมานะคะ ก็คือการคลำ นะคะ ในกรณีที่เป็นหักระบบปิดนะคะ เราคลำดูก็ได้เราก็จะรู้สึกนะคะ การปฐมพยาบาลผู้ป่วยกระดูกหักและข้อเคลื่อน อย่าพยายามดึงข้อหรือจัดกระดูกให้เข้าที่ด้วยตนเอง หากจำเป็นต้องถอดเสื้อผ้าออก ควรใช้วิธีตัดตามตะเข็บ ให้ใช้วัสดุที่หาได้มาหนุนหรือประคองให้บริเวณที่บาดเจ็บนั้นอยู่นิ่ง และอยู่ในท่าที่สบาย เช่นนะคะ อาจจะใช้ผ้ามาพยุงหรือดามไว้ด้วยเฝือกชั่วคราวที่หาได้ตามจุดที่เกิดเหตุต่างๆ ให้อยู่ในท่าพักให้ได้นะคะ แล้วก็พยายามเคลื่อนไหวจุดนั้นให้น้อยที่สุด ก็คือต้องใช้การดามนั่นเอง ลดการกระทบกระเทือนกระแทกนะคะ บริเวณที่หัก การประคบบริเวณที่บาดเจ็บด้วยความเย็นนะคะ เช่นผ้าหรือถุงน้ำแข็งเนี่ยช่วยได้เยอะ เพราะว่า1ก็คือช่วยลดอาการเจ็บปวด 2 ช่วยทำให้เลือดที่ฉีกขาดเนี่ยนะคะ มีการหดตัวนะคะ แล้วก็ลดอาการสูญเสียโลหิต จากการฉีกขาดหรืออุบัติเหตุได้นะคะ แต่ควรเป็นถุงที่สะอาดด้วยนะคะ ที่ใส่น้ำแข็ง การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากสถานที่ที่มีอันตรายไปสู่ที่ปลอดภัยหรือโรงพยาบาล ต้องเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อช่วยลดความพิการและอันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นตามมาได้ แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ การเข้าเฝือกชั่วคราวไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แค่เลือกใช้วัสดุที่ใช้ให้เหมาะสม โดยเลือกวัสดุทำเฝือกชั่วคราว เช่นอาจจะเป็นไม้กระดาน กิ่งไม้หรือกระดาษแข็งนะคะ หรืออาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ซ้อนกันหลายๆชั้น ก็สามารถเป็นเฝือกชั่วคราวได้ โดยให้มีความยาวกว่าอวัยวะส่วนที่หักนะคะ เฝือกนั้น และยังสามารถบังคับข้อต่อที่อยู่เหนือหรือใต้ส่วนที่หักได้ด้วยนะคะ ระวังเรื่องการรับน้ำหนักนะคะ เพราะว่า ส่วนที่หักอยู่แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เลย ดังนั้นห้ามคนป่วยหรือผู้บาดเจ็บทิ้งน้ำหนักลงไปนะคะ ต้องประคองส่วนนั้นให้ดีนะคะ ผู้ช่วยเหลือต้องมีความรู้นะคะ ไม่วางส่วนที่หักเนี่ยสัมผัสกับเฝือกโดยตรง ก็ควรที่จะมีสิ่งรองรับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม อาจจะเป็นผ้าห่มเสื้อผ้าหรือสำลีนะคะ วางเรียงบนวัสดุแข็งนั้นนะคะ แล้วก็มัดให้ดีมัดแน่นนะคะ มัดเพื่อประคอง มัดเฝือกกับอวัยวะที่หักให้แน่นพอที่จะประคองส่วนที่หักได้นะคะ อย่าให้แน่นจนเกินไป เพราะถ้าแน่นจนเกินไปอาจจะมีผลต่อการไหลเวียนโลหิตไปเลี้ยงอวัยวะที่มีปัญหานะคะ ถ้าเกิดการขาดเลือดนะคะ ไปบริเวณปลายของอวัยวะที่ประสบเหตุนะคะ ก็จะเป็นปัญหาอาจจะต้องตัดทิ้งไปนะคะ เพราะเยื่อ หรือเซลล์ต่างๆขาดเลือดไปเลี้ยงซะแล้วนะคะ หากสังเกตพบว่าบริเวณที่หักมีอาการบวมนะคะ ให้ค่อยๆคลายเชือกที่ผูกให้หลวมเพื่อปล่อยให้การไหลเวียนโลหิตเกิดขึ้นไปเลี้ยงปลายมือปลายขาหรือไหลกลับได้ดีขึ้นด้วยนะคะ หลักการเข้าเฝือกชั่วคราววัสดุที่ใช้ดามเนี่ยต้องยาวกว่าอวัยวะส่วนที่หัก โดยเฉพาะจะต้องยาวพอที่จะบังคับข้อต่อที่อยู่เหนือและใต้บริเวณที่สงสัยว่ากระดูกหัก เช่นขาท่อนล่างนะคะ หักเนี่ยข้อเข่าหรือข้อเท้าก็ต้องถูกบังคับไปด้วยเฝือกเป็นต้น ไม่วางเฝือกลงบนบริเวณที่กระดูกหักโดยตรง ควรมีสิ่งอื่นรองรับนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ผ้าหรือสำลีวางไว้ตลอดแนวเฝือก เพื่อไม่ให้เฝือกกดบริเวณผิวหนังโดยตรง ซึ่งจะทำให้เกิดการเจ็บปวดและเกิดเป็นแผลนะคะ จากเฝือกกดมากขึ้น มัดเฝือกกับอวัยวะที่หักเนี่ยให้แน่นพอสมควรเพื่อประคองส่วนที่หักได้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหว ไม่ผิดรูปมากขึ้น ไม่ให้เกิดการอักเสบนะคะ หรือมีปัญหามากขึ้นจากเนื้อเยื่อฉีกขาดหลอดเลือดฉีกขาดหรือปลายประสาทฉีกขาดได้นะคะ แต่ไม่ต้องมัดให้แน่นนะคะ ถ้าแน่นจนเกินไปจะเกิดการกดขัดขวางการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เกิดอันตรายได้ต้องระวังนะคะ อย่าให้ปมเชือกกดแผลด้วยนะคะ และคอยตรวจบริเวณที่หักเป็นระยะระยะ เพราะอาจจะมีอาการบวม จึงต้องคลายเชือกที่ผูกเนี่ยให้แน่นน้อยลงนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนกลับ นะคะได้นะคะ บริเวณที่เข้าเฝือกจะต้องจัดให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด อย่าจัดกระดูกให้เข้ารูปเดิมนะคะ ไม่ผู้ช่วยหรือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ เพื่อจะช่วยเหลือคนประสบอุบัติเหตุเนี่ยต้องดูนะคะ ว่าห้ามจัดกระดูกให้เข้าที่ตามเดิมในที่เกิดเหตุนะคะ เราควรจะให้ถึงมือแพทย์แล้วให้แพทย์เป็นคนจัดนะคะ ไม่ว่ากระดูกที่หักมันจะโค้งโก่งงอขนาดไหนคดขนาดไหนก็ห้ามจัดนะคะ ให้เข้าเฝือกแบบชั่วคราวเพื่อลดการอักเสบ เสียหายนะคะของเนื้อเยื่อให้ได้ แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ให้เข้าเฝือกอยู่ในท่าที่เจอนั่นแหละนะคะ อยู่ท่าไหนก็ให้อยู่ท่านั้นนะคะ การหายของกระดูกนะคะ เมื่อกระดูกหักเนี่ยโดยมากเนี่ยจะทำความเสียหายให้กับเยื่อหุ้มกระดูกและเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมีการฉีกขาดไปด้วยทำให้บริเวณที่หักมีการอักเสบนะคะ อาจจะมีเลือดมาเลี้ยงมาสู่บริเวณนั้นมากขึ้น ก็จะเกิดกระดูกใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าคอรัสนะคะ ซึ่งก็จะเชื่อมปลายกระดูกทั้งสองข้างให้ติดกัน อันนี้เป็นกลไกการรักษาตนเองของร่างกายอยู่แล้วนะคะ แล้วเซลล์กระดูกที่สร้างจากกระดูก นะคะ จากเยื่อหุ้มกระดูกและแคลเซียมที่มาสะสมกันทำให้คอรัสจะค่อยๆแข็งขึ้นตามลำดับ จนกลายเป็นกระดูกที่ปกติ ซึ่งการเชื่อมของกระดูกจะใช้เวลาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอายุของผู้บาดเจ็บ ลักษณะการหักของกระดูก ชนิดและตำแหน่งของกระดูกที่หัก และกระดูกที่จำกัดการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าจำกัดการเคลื่อนไหวได้นะคะ กระดูกก็จะมีการงอกนะคะ หรือรักษาตนเองนะคะ ได้ตามปกติ อันนี้ก็เป็นการศึกษาเรียนรู้เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของกระดูกหักนะคะ กับการใช้เฝือกนะคะ เพื่อช่วยประคับประคองนะคะ แล้วก็การปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่กระดูกหักอย่างถูกวิธี เราต้องระวังแล้วก็ต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นค่อนข้างง่าย และค่อนข้างเยอะหน้าฝนนะคะ ถ้าเราระวังทุกคนได้ปกป้องทุกคนได้จากสถานที่เกิดเหตุช่วยให้ลดวิกฤตลงจากที่เกิดเหตุให้ได้นะคะ แทนที่เขาจะต้องไปรักษาตัวนานนะคะ แต่ถ้าเราช่วยในที่เกิดเหตุ ลดความรุนแรงของระดับการรักษาได้ เราก็จะช่วยให้เขากลับคืนมาเป็นคนที่ปกติได้ดีขึ้น ก็จะเป็นบุญหรืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ